สวัสดีค่ะ Kru.Jicksawww นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในหัวข้อร้อยละและอัตราส่วน เรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละ ในหัวข้อนี้นะคะ คุณครูขอแค่ร้อยเดียว ร้อยเดียวเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือถ้าเด็กๆเจอโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับร้อยละ ให้ทำการเทียบจาก หนึ่งร้อย ทีนี้วิธีการใช้งานจะเป็นยังไงนะ ไปดูในตัวอย่างต่อไปนี้พร้อมกันเลยค่ะ ในตัวอย่างนี้นะคะ โจทย์อยากรู้ว่าร้านค้าแห่งนี้ขายขนมปังได้กี่ชิ้น ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปสังเกตที่ร้อยละกันดูค่ะ โจทย์กำหนดมาให้ว่าขายได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเรามีขนมปังนะคะ หนึ่งร้อย ชิ้น จะขายได้ แปดสิบ ชิ้นนั่นเอง และในข้อนี้นะคะ โจทย์ก็อยากรู้พอดีเลยว่าขายได้กี่ชิ้นนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีขนมปังอยู่ สองร้อยห้าสิบ ชิ้น เพราะฉะนั้นจะขายได้เท่าไหร่ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ออกมานะคะ ก็จะได้ว่าขวาหารซ้ายคูณล่างเนาะ ก็จะเป็น แปดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วย สองร้อยห้าสิบ คำนวณออกมานะคะ ค่าที่ได้ก็จะมีค่าเป็น สองร้อย ชิ้น ดังนั้นนะคะ ร้านค้าแห่งนี้เนี่ยจะขายขนมปังได้ สองร้อย ชิ้นค่ะ ต่อมาในตัวอย่างที่สองนะคะ โจทย์อยากรู้ว่าจะต้องขายเดรสในราคากี่บาท โดยเขากำหนดมาให้นะคะว่าเขาเนี่ยต้องการกำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำว่ากำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ หมายความว่าถ้าสิ่งนี้นะคะ หรือเดรสเนี่ยราคา หนึ่งร้อย บาท จะต้องการกำไร สิบห้า บาท แต่โจทย์ไม่ได้อยากรู้ใช่ไหมคะว่าถ้าขาย สามร้อยเก้าสิบ เนี่ยได้กำไรเท่าไหร่ เขาอยากรู้ว่าต้องขายเดรสในราคากี่บาทกันนะ ถึงจะได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือถ้าเดรสราคา หนึ่งร้อย จะต้องขายเท่าไหร่ก็นำราคานะคะที่ติดไว้คือ หนึ่งร้อย บาทไปบวกกับกำไรก็จะเป็น หนึ่งร้อย บวก สิบห้า คำนวณออกมานะคะ แสดงว่าต้องขาย หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ทีนี้เรารู้แล้วว่าเดรส หนึ่งร้อย เนี่ยจะต้องขาย หนึ่งร้อยสิบห้า บาทถึงจะได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เดรสเนี่ยราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทจะต้องขายเท่าไหร่กันนะ ก็ขวาหารซ้ายคูณล่างก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย แล้วก็คูณด้วย สามร้อยเก้าสิบ คำนวณออกมานะคะ ค่าที่ได้ก็จะมีค่าเป็น สี่ร้อยสี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ บาท ดังนั้นจะต้องขายเดรสในราคา สี่ร้อยสี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ บาทค่ะ ในตัวอย่างสุดท้ายนะคะ โจทย์อยากรู้ว่าถ้าแทนซื้อเค้กสามชิ้นเนี่ย แทนจะต้องจ่ายเงินกี่บาท ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ไปหาก่อนก็ได้ค่ะว่าถ้าเราซื้อเค้กโดยไม่มีส่วนลดเนี่ยจะคิดเป็นเงินเท่าไหร่กันนะ เค้กแต่ละชิ้นราคา สี่สิบ บาทนะคะ ถ้าซื้อสามชิ้นก็คิดเป็นเงินนำ สี่สิบ ไปคูณกับ สาม คำนวณออกมานะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หมายความว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยคือราคาที่ยังไม่ได้รับส่วนลดเนาะ แต่โจทย์เนี่ยเขากำหนดมาให้ว่าถ้าซื้อสามชิ้นจะได้ส่วนลด สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเราซื้อเค้กนะคะ หนึ่งร้อย บาทจะได้ส่วนลด สิบ สองจุดห้า บาท แต่โจทย์ไม่ได้อยากรู้ว่าได้ลดกี่บาท อยากรู้ว่าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อเค้กหนึ่งร้อยบาท จะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ก็นำหนึ่งร้อยนะคะ ไปลบกับ สิบสองจุดห้า คำนวณออกมาก็จะเป็นจำนวนเงินที่จ่ายก็คือ แปดสิบเจ็ดจุดห้า บาท แต่เดี๋ยวก่อนในโจทย์ข้อนี้นะคะ เขาไม่ได้ซื้อเค้กหนึ่งร้อยบาทนี่ เขาซื้อเค้กไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ จะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ขวาหารซ้ายคูณล่างก็จะเป็น แปดสิบเจ็ดจุดห้า ส่วนหนึ่งร้อย แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นนะคะ ในข้อนี้แทนจะต้องจ่ายเงิน หนึ่งร้อยห้า บาทนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเด็กๆเจอโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับร้อยละ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ดูก่อนว่าโจทย์เนี่ยเขาให้เปอร์เซ็นต์หรือร้อยละของอะไรมา เราก็นำไปเทียบกับ หนึ่งร้อย แล้วก็ดูก่อนนะคะว่าสิ่งที่เราหามานั้นใช่สิ่งที่โจทย์ต้องการไหม ถ้าใช่แล้วนะคะ เราก็ทำการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ในสเต็ปต่อไปได้เลยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของตอนนี้ สำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ